พี่ทำงานแจกไพ่มีลูกค้ามาจีบไหมแล้วสามีห่วงไหมที่มาทำงานนี้อาชีพแจกไพ่เนี่ยทำงานเป็น
ทำอาชีพ
dealer เนี่ยยังไงมันก็ต้องมีลูกค้ามาจีบอยู่แล้วนะคะเพราะวันหนึ่งเนี่ยเราเจอคนหลายประเภทมากนะคะถึงแม้ว่าดิฉันจะไม่ได้หน้าตาสะสวยอะไรนะคะแต่ก็มีลูกค้ามาจีบอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะแล้วนะคะว่าลูกค้าเนี่ยเคยเสนอขอเลี้ยงดูนะคะให้เงินประมาณเดือนละ
คะ เคยเล่าไป
8,000 เหรียญโดยที่เราเนี่ยออกจากงานแล้วก็ไม่ต้องทำก็บอกลูกค้าทันทีเลยว่าฉันแต่งงานแล้วและมีสามีแล้วนะคะคือไม่ขอรับข้อเสนอใดๆทั้งสิ้นออมกับสามีเนี่ยคือไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะแล้วเราก็รู้หน้าที่ดีนะคะว่าเราอยู่ตรงนี้เนาะเราต้องเจออะไรและสามีก็เข้าใจในงานของออมนะคะคือก็ไม่ได้หึงหวงอะไรที่สามียังประจำการทหารอยู่นะคะสามี
ออมงาน จากเธอ สมัยตอน
deploy บ่อยมากนะคะซึ่งตัวออมก็เข้าใจในงานของเขาแล้วก็ไว้ใจเชื่อใจสามีเราที่ออมเลือกทำงานแจกไพ่เนี่ยสามีก็เข้าใจนะคะว่าเรามาทำงานตรงนี้เราต้องเจอลูกค้าแบบไหนประเภทไหนนะคะชีวิตคู่นะคะความเข้าใจกันและความเชื่อใจกันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะถ้าเกิดเราไม่มีสองสิ่งนี้นะคะเราจะไม่สามารถดำเนินชีวิตคู่ต่อไปได้แน่นอน
ตอนเนาะ การใช้ชีวิต